สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ
วันนี้ผมจะขอสอนโยชูวา
ต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
และพวกเขาตรงนั้นแหละครับก็นำหินอีกสิบสองก้อนที่นำขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดนนะครับวางเรียงกันเป็นวงกลมครับชื่อว่ากิลกาลซึ่งมีความหมายว่าวงกลมครับ กินการมีความหมายว่าวงกลมการสันนิษฐานนะครับว่า พอมาวางเรียงกันเนี่ยนะครับเขาเรียงเป็นวงกลม เขาไม่ได้กองกองไว้เป็นเจดีย์สูงๆนะครับ แต่นี่คือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ครับว่าเขาพยายามที่จะระลึกถึงนะครับสร้างอนุสรณ์สถานระลึกถึงว่า ฝีพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้กระทำสิ่งอัศจรรย์นี้เพื่อพวกเขาครับ และความหมายของการตั้งก้อนหินเหล่านี้ไว้นะครับก็ระบุไว้ชัดเจนครับเพื่อสอนลูกสอนหลานครับ สอนลูกสอนหลานในรุ่นต่อๆมาว่าเป็นพระเจ้าเองที่ทรงนำพวกเขาเป็นพระเจ้าเองที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ นำพวกเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้มาได้และเช่นเดียวกัน พระองค์จะทรงพาพวกเรา ขณะที่พระองค์ได้พาพวกบรรพชนของพวกเขาข้ามทะเลแดง พวกเขาได้ข้าม แม่น้ำจอร์แดน แล้วพวกเราล่ะครับพี่น้อง พวกเราแม่น้ำจอร์แดนของเราคืออะไร เป็นอะไรครับ ทะเลแดงของบรรพบุรุษของเราท่านผ่านมาแล้วแต่ตอนนี้เราเจอแม่น้ำจอร์แดนซึ่งก็เทียบกับทะเลแดงก็จิบๆนะครับ แต่แม่น้ำจอร์แดนนี้ในฤดูน้ำหลากครับ เราเห็นว่าแม่น้ำจอร์แดนก็ไม่ง่ายที่จะข้ามไปเลยแต่ด้วยการอัศจรรย์การทรงนำของพระเจ้า พวกเขาก้าวข้าม ความ ลำบาก ก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามปัญหาต่างๆวิกฤตต่างๆมากมาย ก้าวข้ามความท้าทายที่วางอยู่ตรงหน้าเขาพี่น้องครับเราเราผมอยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะหวนคิด ว่าความท้าทายที่เราผ่านมานั้นมีอะไรบ้าง แล้วเราชนะเราผ่านมาได้กี่ครั้ง แล้วภายใต้การชนะจำนวนครั้งต่างๆนั้นเราพึ่งพาพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนครับ ภายใต้ความสำเร็จต่างๆในชีวิตของเรานั้นเราพึ่งพาพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนครับ ภายใต้ความกดดันแล้วเราสามารถที่จะหลุด เราสามารถที่รับการช่วยเหลือ ถามว่าเราตอบสนองต่อพระเจ้าโดยการขอบคุณพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนครับ หรือเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดา ไหนๆมันก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะพี่น้องครับหลายๆคนนะครับจัดงานขอบคุณพระเจ้าหลายๆคนนะครับเลี้ยงข้าวกลางวันเพื่อขอบคุณพระเจ้าให้กับสมาชิกในคริสตจักรหลายๆคนนะครับ ตอบสนองด้วยการรับใช้พระเจ้า เพื่อตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าการช่วยเหลือของพระเจ้าพี่น้องครับมีหลากหลายการทดแทนบุญคุณและคิดถึงบุญคุณ แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือว่าอย่าลืมครับอย่าลืมพระคุณพระหัตถกิจอันประเสริฐของพระเจ้าจอมโยธา พี่น้องครับอย่าลืมครับการที่จะไม่ลืมก็คือต้องจดนะครับต้องเขียนครับการที่จะไม่ลืมต้องทบทวนเสมอๆคำถามนะครับก่อนที่ผมจะหยุดให้พี่น้องได้ตอบและก็ใคร่ครวญได้คิดนะครับว่า ชีวิตของเรา ได้ มีอนุสรณ์อะไรบางอย่างไหมครับ ที่ทำให้คนรุ่นหลังเขารู้ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระเจ้ารัก เรา มีไหมครับ มีไหมครับที่เราเองนั้นจะ มีอนุสรณ์สถาน ให้กับลูกหลานของเรา ให้กับคนในคริสตจักรของเรา เมื่อ ท่านเหล่านี้จากไปแล้ว นะครับหรือเราจากไปแล้ว คนอื่นเขาคิดถึงเราเขาเห็นอนุสาวรีย์หรืออนุสรณ์สถาน ที่เกิดจาก ชีวิตของเราหรือเปล่าครับ อะไรคืออนุสรณ์สถานของเราครับ อะไรคือผลงานชิ้นโบแดงของเราที่เราทำงานถวายพระเจ้า แล้วคนอื่นก็ได้เห็น และคนอื่นก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะเราแต่การรับใช้ทุ่มเทอุทิศเสียสละเป็นที่สุดของเรา ทำให้กลายเป็นอนุสาวรีย์อนุสรณ์สถานแห่งความสัตย์ซื่อและการช่วยเหลือของพระเจ้าครับ ในข้อยี่สิบสี่นะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับได้กล่าวว่า เพื่อชนชาติทั้งสิ้นทั่วพิภพจะได้ทราบว่า พระหัตถ์พระยาเวห์นั้นทรงฤทธิ์เพื่อพวกท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นนิจโปรดฟังกันครับ เพื่อชนชาติทั้งสิ้นทั่วพิภพจะได้ทราบว่าพระหัตถ์พระยาเวห์นั้นทรงฤทธิ์เพื่อพวกท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นนิจ พี่น้องครับ การคิดถึงในระดับโลกเนี่ยนะครับ ก็ มีความสำคัญมาก พี่น้องครับพอผมอ่าน ในข้อนี้ ผมต้องรีบกลับใจครับ เพราะว่าหลายครั้งทีเดียวเราโฟกัสเราจดจ่อ อยู่แค่คริสตจักรของเรา ทำคริสตจักรของเราให้ดีซะก่อนเถอะก่อนจะไปช่วยคนอื่นเขา ทำคริสตจักรของเราให้ดีซะก่อนเถอะก่อนที่เราจะส่งมิชชันนารี ไปให้ชาวบ้านเขา พี่น้องครับเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะอะไรครับ ในขณะที่อิสราเอลนั้น เขากำลังประกาศถ่ายทอดสืบสานความเชื่อความศรัทธาเขาไปถึงลูกหลานเขาไม่เพียงแต่เท่านั้นวิสัยทัศน์เขาอย่างกว้างไกลนิมิตของเขาเนี่ยชัดเจนมากก็คือชนชาติทั้งหลายทั่วโลกครับ ชนชาติทั้งหลายทั่วโลกจะทำไงครับชนชาติทั้งหลายทั่วโลกจะได้ทราบครับว่าพระหัตถ์ของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์นั้นอยู่เหนือคนชาติของพระองค์ แล้วพวกท่านอย่ายำเกรงพระเจ้า ตลอดไปพี่น้องครับการที่คนอื่นยำเกรงพระเจ้า มันสะท้อนว่าคนยิวเองนั้นก็ยำเกรงพระเจ้า และคน คนยิวเองนั้นจะต้องรำลึกเสมอว่าการที่คนอื่นยำเกรงพระเจ้านั้น เราจะ ไม่ยำเกรงพระเจ้าก็ไม่ได้นะครับ ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับ ตรงนี้นี่พูดเปรียบเทียบเป็นคำอุปมาได้ครับเป็นการอุปมาอุปไมยได้นะครับว่า จากตัวเรา ไปถึงลูกหลานคนใกล้ชิดเรา แล้วก็ขยายวงออกไปครับ จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกคือชนชาติทั้งสิ้นจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุด ฉะนั้นตรงนี้ครับ พี่น้องครับการที่คนอื่นยำเกรงพระเจ้านะ คนอื่นที่เขาไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยเขายังเกรงกลัวพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและควรจะเกิดขึ้นกับเราด้วยซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าก็คือว่า เราเองนั้นจะต้องยำเกรงพระเจ้ามากไปกว่าเขามากกว่าเขาครับ มากขึ้นกว่าเขามากกว่าเขา นั่นแหละครับคือการสะท้อนของพระวจนะของพระเจ้า เราจะตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ในชีวิตของเราอย่างไรครับ พี่น้องครับวิธีการสร้างเสริมเพิ่มพูนความเชื่อนะครับ จะต้องรำลึกถึงจะต้องกล่าว พูดซ้ำย้ำทวนเสมอ จุดประสงค์ของการตั้งศิลาหรืออนุสรณ์ สถานของการรำลึกถึงการช่วยเหลือของพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นครับก็เป็นตามวัตถุประสงค์อย่างนั้น นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับแสดงถึงฤทธิอำนาจของพระเจ้า ให้กับทุกๆคนเห็น และเป็นเหตุที่ทำให้ประชากรของพระเจ้าที่ยำเกรงพระเจ้าแต่ไม่แต่ไม่ ไม่ใช่แค่ประชากรของพระเจ้านะครับแต่ต้องไปถึงระดับโลกด้วย นะครับฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องขยายมุมมองของเราขยาย mindset ของเราขยายนิมิตของเราครับ ว่าเราต้อง ไปถึง ทั่วโลกครับเราต้องไปทำ mission เราจะต้อง สร้างคริสตจักรของพระเจ้าให้กว้างไกลออกไป
ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพเจ้าหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะจิตใจข้าถวายสาธุการพระเจ้าของเรานะคะ จิตใจข้าถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน ทรงอภัยเสมอทรงช่วยไถ่พ้นบาปรักษา โรคร้ายให้หายสิ้นไป จิตใจข้าถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน ทรงสำแดงความรักกรุณายิ่งใหญ่ ทรงอุดมด้วยรักมั่นคง เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระเจ้าล้ำลึกมากกว่านั้น ไม่ว่าเรา จะผิดบาปเท่าใด ให้อภัยมากมายเปรียบดังขอบฟ้าห่างไกล พระบิดา ทรงรักและเมตตา ประทานพระคุณพระพรบริบูรณ์ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลาวันนี้และนิรันดร์ท่อนแรกค่ะ เพราะว่าฟ้า สวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระเจ้าล้ำลึกมากกว่านั้น ไม่ว่าเรา จะผิดบาปเท่าใด ให้อภัยมากมายเปรียบดังขอบฟ้าห่างไกล พระบิดา ทรงรักและเมตตา ประทานพระคุณพระพรบริบูรณ์ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลา วันนี้และนิรันดร์